ก็ขอกราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้เราก็กลับกันมาอีกแล้วนะครับเดี๋ยวนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการเพิ่มยอดแชร์ในหน้าโพสต์ Facebook ของเราเนาะใครที่มียอดแชร์น้อยๆนะครับหรือจะเพิ่มยอดแชร์กับโพสต์ของตัวเองก็สามารถมาดูคลิปนี้กันได้เลยเนาะก็โดยขั้นตอนแรกนะครับไปที่หน้าเว็บไซต์ KM Social เข้ามาหน้าตาเว็บไซต์ก็จะเป็นประมาณนี้เลยเดี๋ยวลิงก์มันจะทิ้งไว้ใต้คลิปนี้แล้วนะครับผมหรือไม่ก็สแกน QR Code หน้าคลิปนี้กันได้เลยเนาะใครที่เคยเข้ามาใช้บริการแล้วนะครับก็สามารถมาลงชื่อใช้ด้านล่างตรงนี้กันได้เลยส่วนคนที่เข้ามาใช้บริการครั้งแรกหรือเพิ่งเห็นเว็บไซต์นี้เป็นครั้งแรกนะครับก็สามารถสมัครใช้งานตามผมกันได้เลยเนาะเข้ามาหน้าต่างการสมัครใช้งานก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับก็มากรอกข้อมูลตามนี้กันได้เลยก็จะมีให้เราใส่ชื่อผู้ใช้นะครับใส่อีเมลแล้วก็ตั้งรหัสผ่านของเพื่อนกันได้เลยนะครับแล้วก็อย่าลืมติ๊กฉันไม่โปรแกรมอัตโนมัติตรงนี้ด้วยแล้วก็สมัครใช้งานด้านล่างตรงนี้กันได้เลยส่วนคนที่ไม่อยากกรอกข้อมูลดีกว่ามาให้มันยุ่งยากนะครับก็สามารถกดล็อกอินผ่าน Google ด้านล่างตรงนี้กันได้เลยเนาะส่วนผมก็เคยสมัครการใช้งานไปแล้วนะครับเดี๋ยวผมก็จะขออนุญาตกดลงชื่อเข้าใช้เลยก็แล้วกันนะครับ เข้ามาหน้าตาเว็บไซต์ก็จะเป็นประมาณนี้เลยเนาะก็จะมีแพลตฟอร์มมากมายเลือกใช้กันได้เลยนะครับผมก็หลักๆนะครับก็จะมีทั้ง Facebook Instagram YouTube แล้วก็ TikTok นะครับเดี๋ยวนี้นะครับเราก็จะมาใช้ในด้านของ Facebook ก็แล้วกันเนาะแล้วก็หมวดหมู่ตรงนี้นะครับให้เรากดเข้าไปตรงนี้กันได้เลยแล้วก็ลองหาหมวดหมู่ที่เพื่อนๆต้องการจะเลือกใช้กันได้เลยนะครับเดี๋ยวนี้นะครับผมก็จะขอใช้ในด้านของเพิ่มแชร์โพสต์ด้านล่างตรงนี้กันแล้วกันเนาะแล้วก็บริการตรงนี้นะครับให้เรามาหาบริการของเว็บไซต์ได้เลยทางเว็บไซต์นะครับก็จะมีหลากหลายบริการให้เลือกมากมายเลยนะครับเพื่อนๆนะครับที่ถูกใจบริการไหนนะครับก็สามารถกดเลือกบริการนั้นกันได้เลยเนาะเดี๋ยวผมก็จะขอเลือกเป็นบริการตัวแรกก็แล้วกันนะครับแล้วก็ลิงก์ตรงนี้นะครับให้เราไปที่หน้าโพสต์ของเราได้เลยเนาะหลังจากนั้นให้เราไปคัดลอกลิงก์ตรงนี้นะครับคัดลอกลิงก์ตรงนี้ไปวางใส่ในเว็บไซต์ของเราได้เลยแล้วก็จำนวนตรงนี้นะครับก็จะเป็นจำนวนยอดแชร์ของเราเนาะก็สามารถมาดูขั้นต่ำขั้นสูงด้านล่างตรงนี้กันได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะขอใส่ไปสัก100ก็แล้วกันเนาะเว็บไซต์ก็จะคำนวณค่าใช้จ่ายเราที่เรียบร้อยแล้วนะครับจำนวน100แชร์นะครับก็ตกอยู่แค่6บาทเองนะครับก็เป็นอะไรที่คุ้มค่าสุดไปเลยเนาะก่อนที่เราจะกดสั่งซื้อทุกครั้งนะครับก็อย่าลืมขึ้นมาอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมก่อนนั้นบนตรงนี้กันได้เลยนะครับเพื่อไม่ให้มีอะไรผิดพลาดเนาะเดี๋ยวผมก็จะกดสั่งซื้อเลยก็แล้วกันนะครับได้รับคำสั่งซื้อคุณแล้วนะครับผมเวลาเรากดสั่งซื้อออเดอร์เสร็จจะขึ้นเป็นสีเขียวประมาณนี้เลยต่อมานะครับเราคลิกที่นี่ได้เลยนะครับเพื่อดูสถานะการทำงานของออเดอร์ของคุณกันได้เลยนะครับ เราก็จะเด้งมาหน้าประวัติการสั่งซื้อคุณแล้วนะครับผมก็สามารถมาดูออเดอร์ใหม่ของคุณกันได้เลยเนาะตรงนี้ก็จะเป็นเลขออเดอร์ของเราแล้วก็มีลิงก์ที่มึงแนบด้วยนะครับผมก็สามารถมาตรวจสอบมันได้เลยก็ระหว่างระบบรอดำเนินการอยู่ด้านล่างตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมก็จะสอนวิธีการเติมเงินให้เรานะครับไปที่เมนูเติมเงินด้านซ้ายมือตรงนี้กันได้เลยเนาะเข้ามาหน้าต่างการเติมเงินก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับทางเว็บไซต์นะครับก็จะมีอยู่3ช่องทางในการชำระเลยเนาะก็จะมีทั้งพร้อมเพย์ TrueMoney Wallet แล้วก็คริปโตเคอเรนซี เข้ามาใช้งานทุกครั้งนะครับก็อย่าลืมเข้ามาอ่านวิธีการเติมเงินในแต่ละแพลตฟอร์มด้านล่างตรงนี้กันด้วยนะครับก็จะเป็นประมาณนี้เลยเนาะถ้าเกิดว่ามีเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ติดปัญหาต่างๆนะครับไม่ใช่ติดปัญหาเนาะถ้าเกิดว่าเพื่อนๆคนไหนนะครับมียอดใช้งานเกินสะสม500บาทขึ้นไปแล้วนะครับก็จะสามารถปลดล็อกดูซีรีส์หนังจีนตรงนี้ได้แบบฟรีเลยเนาะก็สามารถเข้ามารับชมกันได้เลยนะครับทางเว็บไซต์นะครับก็จะมีมากกว่า400กว่าเรื่องเลยมีทั้งภาคไทยและไทยนะครับถ้าเกิดว่าเพื่อนๆคนไหนว่างก็สามารถกดเข้ามารับชมกันได้เลยเนาะต่อมานะครับเราไปที่บริการทั้งหมดด้านซ้ายมือตรงนี้กันได้เลย บริการทั้งหมดตรงนี้คืออะไรนะครับ ตามชื่อเลยเนาะเว็บไซต์เขาจะรวบรวมบริการต่างๆในหน้านี้หน้าเดียวแล้วนะครับผมก็สามารถมาหาดูกันได้เลยส่วนบริการต่างๆของเว็บไซต์นะครับก็จะมีคำอธิบายด้านหลังให้เรากดทำไมกันด้วยเนาะก็อย่าลืมนะครับกดเข้ามาเดี๋ยวจะกดสั่งซื้อกันได้เลยอ่ะก็จะเป็นประมาณนี้เลยเนาะถ้าเกิดว่ามีเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ติดปัญหาต่างๆอยากจะติดต่อมินนะครับสอบถามมาทางแอดมินเนาะก็ให้เราไปที่เมนูติดต่อแอดมินด้านซ้ายมือตรงนี้กันได้เลย เข้ามาหน้าต่างติดต่อแอดมินก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับทางเว็บไซต์นะครับก็จะมีช่องทางไลน์เราติดต่อแล้วนะครับก็อย่าลืมเนาะ add ไลน์ตรงนี้ไปคุยแอดมินได้เลยแอดมินนะครับก็พร้อมตอบกลับหรือ support ตลอด 24 ชั่วโมงเลยนะครับหรือไม่ก็มาดูตัวช่วยเหลือด้านล่างตรงนี้ก็ได้นะครับผมก็จะมีทั้งหมวดหมู่เนาะแจ้งปัญหานะครับเลขออเดอร์ใครที่มีข้อความเพิ่มเติมก็สามารถใส่ในกรอบสี่เหลี่ยมความหนึ่งกันได้เลยนะครับส่วนคนที่มีรูปภาพหรือต่างๆนะครับก็สามารถแท็กไฟล์นี้ขึ้นมาได้เลยเนาะหลังจากนั้นให้เรากดส่งตัวด้านล่างตรงนี้ได้เลยอ่ะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ เพื่อทำการไม่เสียเวลานะครับเดี๋ยวลองไปดูยอดแชร์ของเราดีกว่านะครับว่าตอนนี้ขึ้นมาครบตามจำนวนเป็นที่เรียบร้อยแล้วหรือยังเนาะ ตอนนี้ยอดแชร์ของเราก็มีอยู่แค่ 52 คนเองนะครับเดี๋ยวผมก็จะขออนุญาตกด reset ไปครั้งหนึ่งเลยก็แล้วกันนะครับ อ่ะหลังจากที่เรารอสักครู่นะครับตอนนี้เว็บไซต์ก็ทำรายการเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็จากเดิมก็มีแค่ 40กว่าคนเองนะครับตอนนี้ก็เพิ่มมาเป็น 155 คนเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะก็ทางเว็บไซต์ก็ทำการแถมยอดให้เล็กน้อยด้วยนะครับเป็นอะไรที่ใจดีสุดไปเลยเนาะอ่ะสำหรับที่สนใจนะครับอยากจะแนะนำเพื่อนๆให้มาใช้เว็บไซต์ดีๆแบบนี้ก็สามารถกลับไปที่หน้าเว็บไซต์ของเราได้เลย หลังจากนั้นนะครับให้เราไปที่เมนูแนะนำเพื่อนด้านซ้ายมือตรงนี้กันได้เลยเนาะเข้ามาหน้าต่างแนะนำเพื่อนก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับก็ให้มาคัดลอกลิงก์ตรงนี้กันได้เลย แล้วก็แชร์ลิงก์ตรงนี้ให้กับเพื่อนๆของคุณนะครับหรือว่าคนที่คุณรู้จักกันได้เลยเนาะถ้าเกิดว่าเพื่อนๆของคุณเติม300 บาทขึ้นไปคุณนะครับก็จะได้อัตราคอมมิชชั่น1%เลยนะครับเดี๋ยวลิงก์ไว้ได้ทิ้งไว้ใต้คลิปนี้แล้วนะครับผมหรือไม่ก็สแกน QR Code หน้าคลิปนี้กันได้เลยเนาะถ้าเกิดว่าคลิปนี้นะครับผมพูดผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผมในคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเนาะสวัสดีครับ